ตำนานพระปิดตา พระปิดตาจริงๆแล้วท่านคือใคร แล้วทำไมถึงต้องปิดตา พระปิดตาจัดเป็นหนึ่งในพระเครื่องระดับตำนาน ที่ยอดนิยมตลอดกาล โดยมีลักษณะยกพระหัตถ์ปิดพระพักตร์ บางเขาปิดส่วนต่างๆ ทั้งตา หู จมูก ปาก หรือที่เรียกว่าทวารทั้งเก้า ตามตำนานของพระปิดตานั้น มีอยู่สองเรื่องหลักๆด้วยกัน เนื่องจากพระปิดตานั้น มีอีกชื่อคือ พระความปติ บางก็เรียกว่า พระความบดี หรือพระความปติ ซึ่งมีพระสาวกอยู่สององค์ ที่ถูกเรียกขานไว้นามนี้ ในสมัยพุทธกาล ตำนานที่หนึ่ง พระความปติ คือพระมหากัจจายนะ หนึ่งในพระอรหันต์สมัยพุทธกาล ที่มีความเฉลียวฉลาด สามารถศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แถมยังมีรูปกายที่งดงาม มีผิวพรรณผุดผ่องดังทองคำ ท่านได้รับการอุปสมบท โดยพิธีเอหิภิกขุสัมปทา และพระพุทธเจ้าได้ยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ ในทางที่สามารถอธิบายความย่อให้พิสดาร คือมีความสามารถเป็นเลิศในการย่อพระธรรม ให้สั้นกระชับ และเข้าใจได้ง่าย โดยความที่ท่านมีรูปงามมาก ทำให้หลายๆคนมักเข้าใจผิดว่าท่านคือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเชื่อกันว่าพระความปติที่คนได้เรียกขานกันนั้น มีความหมายว่าผู้มีความงามประไม้เหมือนพระผู้มีพระภาคเจ้า ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย หรือแม้กระทั่งเทวดา เมื่อได้เห็นท่านก็มักจะพากันหลงไหลในรูปลักษณ์ของท่าน จนก่อกรรมโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเห็นโทษเช่นนี้แล้ว พระมหากัจจายนะจึงทรุดองค์ลงนั่ง ยกพระหัตถ์ขึ้นปิดพระพักตร์ แล้วก็ได้อธิษฐานจิตแสดงอภินิหาร เนรมิตให้ร่างกายของตัวเองกลายเป็นคนที่อ้วนเตี้ย พุงย้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถึงแม้ร่างกายท่านจะเปลี่ยนไป แต่ผลแห่งบุญกุศลในอดีตชาติ ยังคงส่งผลให้พระสังกัจจาย เป็นที่รักใคร่ นิยมยินดี มีแต่ผู้ให้ความสักการะสรรเสริญ โดยความโดดเด่นของท่าน ไม่น้อยไปกว่าพระศิวลีเลย ซึ่งผู้เป็นเอตทัคคะด้านโชคลาภ ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งของพระปิดตานั้นคือ พระความปฏิเถระนั้น เป็นหนึ่งในแปดสิบของพระสาวกสำคัญ เดิมนั้นท่านเป็นบุตรในตระกูลเศรษฐี เมื่อได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ และเมื่อได้ฟังพระธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พร้อมกับสหายท่านอื่นๆ โดยความในพระไตรปิฎกได้กล่าวไว้ว่า ขณะที่พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ เสด็จไปที่เมืองสาเกต แล้วประทับอยู่ในพระวิหาร ปรากฏว่าที่พักของพระภิกษุสงฆ์นั้นมีไม่เพียงพอ ภิกษุจำนวนมากจึงได้มาพักที่เนินทรายริมแม่น้ำ แต่ทว่าในคืนนั้นเอง ก็เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากในยามวิกาล ทำให้สามเณรส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเหตุ ก็ทรงตรัสให้พระควัมปติเถระไปทำการหยุดกระแสน้ำนั้น ซึ่งพระควัมปติเถระก็ได้ใช้กำลังอิทธิฤทธิ์หยุดกระแสน้ำนั้นไว้ได้อย่างอัศจรรย์ ถึงแม้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า แท้จริงแล้วนั้น พระปิดตาหรือพระควัมปติเป็นใครกันแน่ แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญบางท่านได้อธิบายว่า พระควัมปติกับพระมหากัจจายนะ แท้จริงนั้นก็คือองค์เดียวกัน เพราะในพระคาถาต่างๆ ใช้ความปฏิทั้งนั้น ไม่มีการกล่าวนามมหากัจจายนะแยกออกมาเลย ในส่วนของลักษณะของพระปิดตานั้น และพุทธคุณของพระปิดตา ร่างกายของมนุษย์นั้นมีทวาร หมายถึงประตูแห่งการเข้าออกเก้าทาง ได้แก่ ตาสองข้าง จมูกสอง หูสอง ปากหนึ่ง รวมถึงช่องทางขับถ่ายด้านหน้าด้านหลังอีกสอง รวมเป็นทวารทั้งเก้า ลักษณะของพระปิดตาจึงสื่อถึงปริศนาธรรมในการปิดทวารทั้งเก้า คือปิดทางเข้าของกิเลสทั้งหลาย โบราณจึงถือว่าพระเครื่องในรูปแบบของพระปิดตานั้น จะเป็นเครื่องระลึกให้เราสำรวมระวังกายและใจ ไม่ให้เปิดรับกิเลสเข้ามาได้ง่ายๆ และยังเชื่อกันว่ามีพุทธคุณในเรื่องการปิดกั้นสิ่งไม่ดี รวมไปถึงภัยอันตรายต่างๆ โดยพระปิดตานั้นก็มีหลายแบบ เช่น พระปิดตามหาลาภ ซึ่งรุ่นนี้หลวงปู่ศิลาได้เมตตาตั้งชื่อให้ว่า พระปิดตามหาลาภรวยเหนือดวง และที่สำคัญ หลวงปู่ศิลาได้เป็นผู้เขียนยันต์กำกับไว้ที่ด้านหลังพระปิดตา และได้ทำการปลุกเสกให้เป็นกรณีพิเศษ และใต้ฐานพระปิดตา ยังมีว่านเมตตามหานิยม ที่เหลือจากการแช่น้ำมนต์ลักซ้อนมหาเสน่ห์ของหลวงปู่ศิลา มาบดแล้วอุดไว้ใต้ฐาน ที่สำคัญทางวัดป่าโนนเมืองเป็นผู้จัดสร้างขึ้นเอง อีกทั้งยังมีการนำไปปลุกเสกเพิ่มกว่าเก้าวาระ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล และมีอานุภาพสูงสุด ครบถ้วนตามตำราโบราณอีกด้วย สยองบังกะโลผีเฮี้ยน คืนหลอนณบางแสน เรื่องนี้หลอนมาก ที่พักบังกะโลสุดหลอนย่านบางแสน มีคนเจอดีหลายราย ประสบการณ์นี้มาจากคุณพลอย โดยเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นเป็นช่วงวันหยุด คุณพลอยกับเพื่อนๆที่ทำงาน ได้นัดกันเพื่อไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี ขับรถไปกันหกคน กะว่าจะไปเช้าเย็นกลับก็พอ ไปถึงช่วงประมาณเที่ยงเที่ยง แล้วก็ได้พากันออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืนกว่าๆ เพื่อนคุณพลอยคนหนึ่งจึงได้บอกว่า มันดึกแล้ว ค้างกันที่นี่ดีกว่า และวันนี้ก็เหนื่อยกันมากๆด้วย ทุกคนต่างก็โอเค จึงได้พากันแวะซื้อของใช้ต่างๆ เสร็จแล้วก็ขับรถตระเวนหาที่พักกัน จนได้ไปเจอที่หนึ่ง ใกล้ๆกับชายหาด คุณพลอยและเพื่อนๆ ก็ได้เข้าไปสอบถามราคา ซึ่งราคาที่พักก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่ คุณพลอยและเพื่อนๆ จึงได้ตกลงเข้าพักกันที่นี่ จึงได้จองห้องพักสองห้อง ในระหว่างที่กำลังคุยกับพนักงานอยู่นั้น เพื่อนของคุณพลอยจู่ๆก็หายไปสองคน คือน้ำกับเจน คุณพลอยก็คิดว่าอาจจะพากันออกไปซื้ออะไรกินกันหรือเปล่า เวลาผ่านไปสิบนาที เพื่อนอีกสองคนจึงเอาของเข้าไปเก็บในห้องก่อน สักพัก เพื่อนสองคนที่เอาของไปเก็บที่ห้องก็กลับมา แล้วบอกว่าเจนกลับมาแล้วนะ พอคุณพลอยเจอเจน เห็นสภาพเจนถึงกับตกใจมาก คุณพลอยจึงถามเจนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วน้ำอยู่ไหน เจนบอกว่าน้ำอยู่ในห้อง คุณพลอยกับเพื่อนอีกสองคน จึงได้พากันเดินตามหาน้ำ สักพัก คุณพลอยก็ไปเจอน้ำอยู่กับพี่พนักงานคนหนึ่ง น้ำอยู่ในสภาพร้องไห้ มอมแมม เสื้อเลอะดินและฉี่ราด คุณพลอยเห็นแล้วคิดว่าถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะ เลยเดินไปคุยกับพนักงาน ขอไม่พักที่นี่แล้ว พนักงานก็ใจดีคืนเงินให้ด้วย ระหว่างทางขากลับ พอเริ่มสงบสติอารมณ์กันได้ คุณพลอยก็ได้ถามเจนกับน้ำว่า หายไปไหนกันมา เจนกับน้ำได้เล่าว่า ตอนที่คุณพลอยคุยกับพนักงาน จู่ๆก็มีพนักงานคนหนึ่ง บอกให้ตามเขาไป พอถึงหน้าบ้านพัก เจนกับน้ำก็เห็นประตูเปิดไว้ ยังได้ถามอยู่ว่า เปิดไว้แบบนี้ยุงไม่เข้าหรอ แล้วจะนอนได้หรอ พนักงานที่พามาก็เงียบไม่ตอบ แล้วเขาก็เดินนำเข้าบ้าน เจนกับน้ำคิดว่าเขาคงจะไปเปิดไฟให้ละมั้ง น้ำกับเจนจึงเดินตามเข้าไป ปรากฏว่าพนักงานคนนั้นกลับหายไป สักพักน้ำก็ชี้ไปที่ต้นไม้ข้างนอก พอเจนหันไปมอง ก็เห็นพนักงานคนนั้นยืนอยู่ข้างนอกแล้ว แถมยังจ้องมองมาด้วยสายตาที่น่ากลัว ซึ่งตอนนั้นมันมืดมาก น้ำเลยบอกให้เจนรีบปิดม่านเถอะ แล้วน้ำก็เดินเข้าไปห้องน้ำ ส่วนเจนที่รออยู่ข้างนอกก็บ่นพึมพำถึงสภาพห้องพักตัวเองที่มันค่อนข้างจะเก่าและโทรมมาก และเจนก็เริ่มเอะใจว่า พนักงานคนเมื่อกี้ยังอยู่ไหม เลยเดินไปเปิดม่านดู ปรากฏว่าพนักงานคนเดิมยังอยู่ แต่ได้ขยับเข้ามาอยู่ใกล้กว่าเดิม เขามองมาที่เจนด้วยดวงตาที่โคตรมาก ตาแดงปูดบวมราวกับจะหลุดออกมา สีหน้าขาวซีดจนมองเห็นเส้นเลือด เจนถึงกับตกใจสุดขีดและคิดว่าไม่ใช่คนแน่ๆ จึงร้องกรีดลั่นและวิ่งหนีออกไป ส่วนน้ำที่กำลังล้างหน้าอยู่ ในระหว่างที่น้ำส่องกระจกอยู่นั้น ก็เห็นร่างผู้หญิงลางๆยืนอยู่ข้างหลัง น้ำก็นึกว่าเป็นเจน พอน้ำล้างหน้าเสร็จก็เห็นเป็นหญิงแก่ ใส่เสื้อคอกระเช้ายืนอยู่ข้างหลัง และจู่ๆไฟก็ดับ น้ำตกใจจึงรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำ เธอรีบพุ่งไปเปิดประตูแต่เปิดไม่ออก ยายแก่คนนั้นค่อยๆเดินออกมาจากห้องน้ำ จังหวะนั้นน้ำหันไปเห็นหน้าต่าง จึงรีบวิ่งไปดึงกลอนแล้วเปิดหน้าต่างกระโดดออกไปเลย พอน้ำออกมาได้ก็ไปเจอเข้ากับพนักงาน พนักงานจึงถามว่าน้องเข้าไปในนั้นได้ยังไง บ้านหลังนั้นเขาปิดไว้ไม่ให้ใครเข้าพักนานแล้วนะ น้ำที่สภาพที่กลัวตัวสั่นร้องไห้ ก็ได้เล่าให้กับพี่พนักงานฟัง มีพี่พนักงานคนหนึ่งพาพวกเธอเข้าไป พนักงานคนนั้นจึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะหลังเที่ยงคืนไม่มีพนักงานคนอื่นแล้ว มีแค่เขาคนเดียวที่อยู่เข้าเวร ซึ่งบังกะโลนี้ ทุกคนที่เคยไปต่างก็ได้เล่าเล่าต่อกันมาว่า ได้เจอดีกันทั้งนั้น